สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 5 แล้วนะคะ เมื่อเราถักสับปะรดอันสุดท้ายนะคะ มุมสุดท้าย เราจะไม่ตัดงานค่ะ จะมีการถักงานต่อไปอีก 2 แถวนะคะ ส่วนสับปะรดมุมอื่นๆนะคะ สามารถตัดได้แล้วก็เก็บรายได้ให้เรียบร้อยได้เลยค่ะ ทีนี้สำหรับมุมสุดท้ายนะคะ เราจะถักงานต่อเลยค่ะ เมื่อเรารวบทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ แบบนี้ ให้ถักโซ่ 6 ต่อค่ะ แล้วพลิกกลับงานนะคะ พลิกกลับงานมาเป็นด้านถูกนะคะ มาเป็นด้านนอก แรกนี้เราจะเว้นไปนะคะ แถวที่เรารวบยอดแรกนี้นะคะ เว้นไป เราจะมาทำแถวถัดไปค่ะ คล้องลงไปเลยนะคะ คล้องลงไปบนหลักตรงนี้เลย ทำ double crochet ค่ะ แล้วโซ่ 6 จากนั้นถัดไปนะคะ แถวถัดไปนี้ ก็คล้องลงไปเหมือนกันค่ะ 1 double crochet ตามด้วยโซ่ 6 ค่ะ และเช่นเดิมค่ะ แถวถัดไปนี้นะคะ ให้คล้องลงไป double crochet โซ่ 6 อีกครั้งหนึ่งค่ะ แถวถัดไปนะคะ คล้อง double crochet โซ่ 6 สุดท้ายแบบนี้นะคะ แถวตรงนี้ คล้องลงไป 1 double crochet ณ จุดแบบนี้นะคะ ที่มีโซ่ 6 คั่นระหว่าง double crochet เราจะมี 1 2 3 4 5 จะมี 5 หลักนะคะ จากนั้นโซ่ 6 ค่ะ ถัดไปนี้นะคะที่เป็นโซ่โค้งแบบนี้นะคะ ให้เราทำ single crochet ค่ะ คล้องลงไปตรงกลางโซ่เลย แบบนี้ โซ่ 6 และสุดท้ายณจุดนี้ค่ะ ก็คล้องเข้าไปบนโค้งทำ1 single crochet ตามด้วยโซ่ 6 แล้วตรงกลางแมงมุมนี้นะคะ ที่มีหลักเรียงกันอยู่ 8 หลักนะคะ ให้เราเว้นหลักที่ 1 2 ไปลงหลักที่ 3 ค่ะ ทำ double crochet เรียงไปนะคะ หลักต่อหลัก ให้ได้ 4 หลักค่ะ ตรงกลางตรงนี้นะคะ เป็น 4 double crochet และโซ่ 6 ค่ะ จากนั้นก็คล้องทำ single crochet ลงไปบนโค้ง โซ่ 6 single crochet อีกครั้งหนึ่งคล้องลงไปบนโค้งถัดไป โซ่ 6 และสุดท้ายตรงนี้นะคะ single crochet คล้องลงไปบนโค้ง ต่อด้วยโซ่ 6 หน้าแมงมุมตรงนี้ทำเช่นเดิมค่ะ เว้นหลักที่ 1 หลักที่ 2 ลงหลักที่ 3 double crochet ทำหลักต่อหลักเรียงไปให้ได้ 4 double crochet ค่ะ แบบนี้ และโซ่ 6 ค่ะ single crochet คล้องลงไปบนโค้ง โซ่ 6 single crochet คล้องลงไปบนโค้งถัดไป โซ่ 6 และ single crochet คล้องลงไปในโค้งถัดไปนะคะ ต่อด้วยโซ่ 6 จากนั้นเรามาถึงจุดที่เป็นสับปะรดค่ะ ตรงนี้นะคะ ให้ทำ double crochet ค่ะ คล้องลงไป บนจุดแรก ตามด้วยโซ่ 6 แล้วก็ double crochet คล้องลงไปในจุดถัดไปนะคะ โซ่ 6 อีกครั้ง double crochet คล้องลงไปในจุดถัดไป โซ่ 6 และ double crochet คล้องลงไปในจุดถัดไป นับดูนะคะ เช็คว่าเราทำครบหรือยัง ยังเนาะ 1 2 3 4 เหลืออีกแถวสุดท้ายนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็โซ่6จุดสุดท้ายนะคะ ตรงนี้ double crochet ตามด้วยโซ่6ค่ะ เรามาถึงปลายยอดนี้นะคะ บูยังไม่ได้เก็บปลายได้ แต่ท่านสามารถเก็บปลายได้ให้เรียบร้อย ไว้ได้เลยนะคะ ปลายยอดตรงนี้เราจะจิกลงไปบนยอดค่ะ แล้วก็ทำ single crochet บนปลายยอดตรงนี้นะคะ จากนั้นโซ่6ค่ะ และนี่เลยค่ะ ก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะคะ แบบที่เราตั้งต้นครั้งแรกเลย อันนี้เว้นไปนะคะ จุดแรกเว้นไป ลงไปจุดที่2 double crochet โซ่6ถัดไป จุดถัดไป double crochet โซ่6จุดถัดไปจุดที่3 double crochet โซ่6จุดที่4 double crochet คล้องลงไป โซ่6แล้วก็หลักที่5ตรงนี้ double crochet โซ่6เช็คดูนะคะ 1 2 3 4 5 โอเค เราทำตรงนี้ครบ ถัดไปก็จะเป็น single crochet คล้องลงบนโค้งค่ะ จากนั้นก็โซ่6 แล้วก็ทำไปเหมือนที่เราทำผ่านมานะคะ แต่ละด้าน ตอนนี้เราจบด้านที่1เนาะ ขึ้นด้านที่2 ถักซ้ำวนไปนะคะ ให้ครบแบบเดิมเลย ทุกด้าน แล้วเดี๋ยวเรากลับมาตอนที่เราปิดแถว ตรงยอดที่เราขึ้นงานไว้ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวกลับมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อเราทำครบ4ด้านแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะปิดแถวนะคะ ณ จุดสุดท้าย บูจะไม่ทำโซ่6แล้ว single crochet จบนะคะ บูจะถักเป็นโซ่3ค่ะ แล้วก็ทำเป็น double crochet นะคะ เกี่ยวไปณจุดแรกที่เราเริ่มต้นงานค่ะ เพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นของงานแถวถัดไปนะคะ ก็จะอยู่ตรงกลางแบบนี้ แล้วก็ถักโซ่7ค่ะ จากนั้นนะคะ ฝั่งนี้ถัดไปที่เป็นโค้งเนี่ยนะคะ ก็ลง single crochet ค่ะ โซ่6แล้วก็ single crochet ในโค้งถัดไปค่ะ โซ่6 single crochet ณจุดถัดไป อีกครั้งนะคะ โซ่6เดี๋ยวเราจะทำโซ่6แล้ว single crochet ลงบนโค้งแบบนี้ไปนะคะ มาจนถึงตรงนี้ค่ะ ตรงแมงมุมตรงกลางนะคะ เดี๋ยวกลับมาตรงนี้นะคะ มาถึงจุดก่อนที่จะถึงแมงมุมนี้นะคะ เราก็ทำโซ่6แล้วก็ single crochet มาเรื่อยๆเนาะ จากนั้นก็โซ่6อีกครั้งหนึ่งนะคะ และยอดของแมงมุมตรงนี้ที่มีอยู่4หลัก ให้ข้ามหลักแรกไปค่ะ ทำ double crochet รวบไว้1ก่อนนะคะ แล้วก็ลงหลักถัดไป รวบอีกครั้งหนึ่งแล้วก็รวบหมด นั่นก็คือเราทำ2 double crochet รวบเป็น1นะคะ ตรงกลางนี้ จากนั้นถักโซ่6ค่ะ แล้วก็ single crochet คล้องลงไปในโค้งนะคะ โซ่6อีก single crochet แล้วก็ทำไปจนมาถึงตรงนี้นะคะ โซ่6 2 double crochet รวบเป็น1นะคะ เว้นหลักแรกลงหลักที่2และหลักที่3 แล้วรวบเป็น1จากนั้นก็โซ่6ค่ะ single crochet แล้วทำไล่ไปนะคะจนถึงมุมนะคะเดี๋ยวกลับมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ เมื่อไล่มาถึงตรงมุมนะคะ ที่เป็นยอดของสับปะรดนี้นะคะ เราลงไปตรงจุดนี้ จากนั้นถักโซ่7ค่ะ โซ่7แล้วก็ ข้ามยอดนี้นะคะไปลง single crochet ตรงโค้ง จากนั้นทำซ้ำเหมือนเดิม เหมือนกับงาน ฝั่งแรกที่เราทำผ่านไปนะคะ โซ่6ไล่ไป single crochet แบบนี้ แล้วพอมาถึงยอดของ แมงมุมเราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ งานณจุดนี้ ก็ จะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาตอนปิดแถวนี้นะคะ กลับมาปิดแถวค่ะ โซ่6นะคะณจุดนี้ที่เราเริ่มต้นไว้ ตรงนี้ อย่าลงผิดนะคะ อันนี้คือตรงกลางเนาะที่เป็นโซ่7แล้วอันนี้ก็ที่เราทำเป็น double crochet ตรงจุดขึ้นงาน ก็ slip stitch ไปนะคะ เมื่อจบแถวนี้นะคะแสดงว่างานต้นแบบที่จาก pattern ที่บูลงไว้ให้นะคะก็จบเพียงแค่นี้ค่ะ หลังจากนี้จะเป็นงานที่บูคิดขึ้นมาเองเพื่อ ทำให้ได้เป็นเสื้อนะคะ เรามาเริ่มกันเลย ตรงนี้นะคะบูจะขึ้นงาน ตรงกลางที่เป็นโซ่7ตรงนี้ค่ะตรงมุม ท่านสามารถตัดได้แล้วก็มาขึ้นตรงนี้ได้ใหม่เลย หรือจะใช้วิธีเดียวกันกับบูก็ได้นะคะก็คือ บูจะไต่ไป ถึงตรงกลางโดยการทำ slip stitch ไปนะคะ2 slip stitch ไปบนโซ่เนี่ยนะคะ3พออันที่4นะคะให้คล้องลงไปนะคะ คล้องลงไปแล้วก็ ควัก slip stitch ขึ้นมา เราก็จะมาอยู่ตรงกลางแล้วค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราจะขึ้นงานนะคะ ตั้งโซ่3แล้วทำ3 double crochet คล้องลงไปในโซ่นะคะ เพื่อที่ว่าจุดนี้เราต้องการงานทั้งหมด4หลักค่ะ ก็จะได้แบบนี้ หลังจากนี้เราจะทำโซ่5นะคะ จากแถวที่เราเป็นโซ่6เนาะ บูจะลดลงมาเป็นโซ่5เพื่อที่จะตบงานให้ดูเป็นเหลี่ยมมากขึ้นนะคะ เป็นทรงมากขึ้น โซ่5แล้วก็ single crochet ไปบนโค้ง ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยค่ะ โซ่5 single crochet ทำไปจนถึงมุมนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเรามาถึงมุมแล้วนะคะ ไล่มาเรื่อยๆ มาถึงมุม ก็ถักโซ่5นะคะ แล้วมาถึงตรงนี้ค่ะ มุมเราจะทำ double crochet ลงไปนะคะ 4 double crochet แล้วก็โซ่7ค่ะ จากนั้นก็ลงตรงมุมที่เดิมเนี่ยนะคะ ลงไปอีก 4 double crochet ค่ะ ตามด้วยโซ่5แล้วก็ single crochet ลงไปบนโค้ง จากนั้นก็ไล่ไปเหมือนเดิมนะคะ โซ่5แล้วก็ single crochet ลงไปเรื่อยๆ จนถึงมุมเราก็จะทำเหมือนเดิมค่ะ ให้ครบทุกมุมนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเรากลับมาอีกครั้งหนึ่งตอนเรามาปิดมุมสุดท้ายกันค่ะโซ่5แล้วนะคะ มาถึงจุดสุดท้ายที่เราตั้งขึ้นงานไว้ครึ่งหนึ่งเนี่ยนะคะ ก็ให้ทำ4 double crochet ค่ะ ลงณจุดตรงกลางตรงนี้ คล้องลงไปเลยนะคะ ที่เราเริ่มต้นงานโดยการเรา slip stitch มาเนี่ยนะคะ ให้ทับคล้องลงไปเลย 4 double crochet จากนั้นนะคะ เราจะขึ้นงานตรงกลางก็คือให้เราถักไป3โซ่นะคะ เสร็จแล้วทำ triple crochet triple crochet คือการพันหัวเข็ม2ครั้งนะคะ แล้วจิ้มลงไปบนโซ่3ที่เราตั้งไว้เป็นหลักแรกนี้นะคะ จิ้มลงไปแล้วก็ triple crochet ก็คือพัน2ครั้งรวบทีละ2แบบนี้ เราก็จะขึ้นต้นงานใหม่ ตรงกลางนี้นะคะ ทีนี้ ตัวสีขาวนี้ ด้วยความที่ด้ายเส้นใหญ่นะคะ บูจะไม่ถักวนเป็นสี่เหลี่ยมอีกต่อไปแล้วนะคะ แต่สำหรับ ท่านอื่นๆ บูเดาว่าจะได้งานออกมาขนาดเล็กกว่าตัวสีขาวของบูแน่นอนนะคะ เพราะดูแล้วน่าจะใช้ด้ายที่ เส้นไม่ใหญ่ และที่สำคัญหลายท่านถักแน่นนะคะ แล้วก็อาจจะต้องการเสื้อที่ไซส์ใหญ่กว่าของบูพอสมควร เพราะฉะนั้น เมื่อเราจบแถว ที่เป็นโซ่5นี้นะคะ แถวล่าสุดเนี้ย มันจะต้องมีการถักวนออกไป หลังจากที่เราเก็บแถวที่เป็นโซ่5เรียบร้อยแล้วนะคะ มีการขึ้นมุม จบแบบเมื่อสักครู่ที่บูจบให้ดูนะคะ ทีนี้เรามาดูตรงนี้นิดนึงค่ะ นี่คือความแตกต่างของขนาดเส้นด้ายที่ใช้ถักนะคะ อันนี้อะคริลิก 5กรอ5เส้นกับเข็ม 1.75 มิล ตัวนี้คือ ฝ้าย3เส้นบวกกับเรยอน2เส้นเป็น5เส้นเหมือนกันนะคะ แต่ว่ามันจะได้ขนาดที่ใหญ่กว่า แตกต่างกันพอสมควรนะคะ กับเข็ม2มิลนะคะ งานถักออกมา แถวนี้ที่บูจบอยู่ตรงนี้ จะเท่ากับตรงนี้กับแถวนี้นะคะ ตรงนี้ ซึ่งต่างกันมากเลย ทีนี้แต่ละท่าน ใช้ด้ายไม่เหมือนกันสำหรับตัวสีขาวนี้ บูจะจบงานที่ถักวนเป็นสี่เหลี่ยมอยู่ที่แค่แถวที่บูถักเสร็จไปเมื่อสักครู่นะคะ จากนั้น บูจะมาขึ้นงานด้านข้างเลย ซึ่งก็เป็นส่วนที่2เนาะที่บูเคยอธิบายไว้คลิปก่อนหน้านี้นะคะ บูก็จะมาขึ้นงานด้านข้างนี้เลย แล้วก็ค่อยมาขึ้นงานด้านข้างอีกข้างหนึ่ง แล้วก็มาถักข้างบนขึ้นไป แต่ทีนี้มาดูตัวสีเขียวนี้ ขนาดยังไม่ได้เท่าที่บูต้องการ บูต้องการ ให้มันกว้างออกไปเท่านี้ ซึ่งยังห่างไกลกันอยู่อีกพอสมควร เพราะฉะนั้นบูจะต้องถักวนออกไปนะคะ โดยที่เดี๋ยวบูจะถักอันนี้แหละค่ะ ที่ถักวนออกไปเนี่ยให้ดู บูถึงต้องมาเปลี่ยนเป็นสีเขียว เพราะว่าสีขาวบูไม่ต้องการถักวนแล้วนะคะ ทีนี้มาดูความยาว ความยาวก็ยังไม่ได้ นะคะ เพราะฉะนั้นการถักวนสี่เหลี่ยม เราจะได้ทั้งความ กว้างออกไป ความยาวของตัวเสื้อด้วย มันจะ วนออกไปทั้งสี่ด้านนะคะ แต่สำหรับท่านที่ ต้องการแค่ ความกว้างของตัวเสื้อออกไป นะคะ ไม่ต้องการความยาวแล้ว คิดว่าความยาวฉันจะเอาสั้นๆแบบนี้แหละ ให้มาขึ้นงาน ด้านข้างแบบนี้แบบตัวสีขาวของบู ซึ่งอันนั้นเอาไว้ที่หลังนะคะ เดี๋ยว จากนี้ไปบูจะถักวน ตรงนี้ให้ก่อนนะคะ